สวัสดีค่ะ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วเนาะช่วงของเลขเด็ดตาทิพย์นั่นเองนะคะก็หลายท่านหลายคนก็โชคดีกับอาจารย์ต่ายนะคะแล้วก็บอกข่าวดีด้วยค่ะก็รอบนี้จะมีคลิปใหม่เกิดขึ้นก็คือสรุปว่ารวยค่ะโอ้โหอาจารย์เอาง่ายๆงั้นเลยล่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเปิดตัวก็เลยอาศัยช่วงของเลขเด็ดตาทิพย์มาเป็นตัวเปิดตัวให้นะคะประมาณนั้นเนาะ <coughs> พูดอะไรคลิปเสียงหาย <laughs> นะคะประมาณนั้นแล้วก็แนะนำตัวเองก่อนค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัส7ตัวเข้าฐานลายมือโหงวเฮ้งนะคะแล้วก็ไพ่ออราเคิลรวมไปจนถึงโหราศาสตร์ไทยนะคะและวิชาที่บอกเลยค่ะว่าเป็นวิชาที่อาจารย์รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งยวด <laughs> นะคะก็คือวิชาดาวนำโชคค่ะเป็นวิชาที่ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ของดวงดาว ทางโหราศาสตร์นี่แหละค่ะเอามาผนวดหาตัวเลขออกมานะคะบอกได้เลยว่า ง่ายไหมล่ะ อาจารย์ว่าง่ายแต่หลายๆท่านก็บอกว่ายากนิดนึงถ้าอาศัยคำว่ามุมานะตั้งใจนะคะอาจารย์ว่าไม่ยากเกินกำลังเพราะว่ากว่าอาจารย์จะได้วิชาเนี้ยอาจารย์บอกได้เลยว่า ทุ่มสุดกำลัง <laughs> เพราะคิดเองทำเองเองวิเคราะห์ เอาอันนู้นมาสารอันนั้นเอามาสีเอานู่นมาห้าเอามารวมแล้วก็วิเคราะห์อันนี้ใช้ไม่ได้เอาออกไปเอาใหม่เข้ามาจืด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 โอ้โหกว่าจะออกมาอันนี้บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาค่ะนะคะดังนั้นเมื่อได้เข้ามาเรียนแล้วตั้งใจและเอาวิชานี้ไปใช้อย่าง สุดกำลังนะคะบอกได้เลยว่ามันเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงๆโดยเฉพาะอาจารย์ต่ายเปลี่ยนชีวิตมากๆมากมาย มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีฐานะการเงินที่ดีขึ้นนะคะ งวดที่แล้วก็อิ่มหนำสำราญ <laughs> ถูกไป3ตัวกับ2ตัวเนาะนะคะแล้วก็เลขเด็ดตาทิพย์ค่ะนะคะรอบนี้ปี68คลอดแล้วค่ะท่านใดอยากได้ไว้ครอบครองเป็นแนวทางของการเลือกเล่นเลือกซื้อและรอบปีนี้บอกได้เลยว่าทำพิเศษสุดให้เลยก็คือจะทำเลขเน้นให้นะคะก็จะมีเลขเน้นกับเลขกันให้นะคะคุณสามารถเอาไปเลือกซื้อลอตเตอรี่ได้เลยเนาะนะคะเป็นแนวทางส่วนหนึ่งนะคะนะก็บอกได้เลยว่าราคาไม่สูงค่ะ 2,999 โอ้ยจานแพงนะคะคุณลองเอาไปหาร24งวดดูเนาะมันตกงวดละ120 บาทนะคะไม่แพงหรอกค่ะนะคะกับความรู้ความสามารถเนาะนะคะอ่ะ เรามาดูกันสำหรับรอบปี 67 ค่ะนะคะในงวดของที่แล้วนะคะ16 ธันวาอาจารย์ให้เด่นที่เลข 6 ค่ะนะคะหวยออก863 2ตัว 63 ค่ะ ดูซิว่าใช้ลายไหมโอ้โหจะหาได้ไหมอย่างเนี้ย เอาอย่างนี้เลยล่ะ <laughs> นะจ๊ะ สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้ค่ะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะจ๊ะนะ เพียงแค่วิธีการเข้า VIP นะคะเพียงแค่บูชาหินหนึ่งเส้นอาจจะเป็นพี่ไหมเศรษฐีทำไมไหมเศรษฐีล่ะจ๊ะเพราะที่แนะนำตัวนี้เพราะว่ามันมีตัวเลขขึ้นคุณสามารถเอาไปสวดภาวนาแล้วมันจะมีตัวเลขขึ้นเอาตัวเลขนี้ไปเสี่ยงโชคหลายท่านเอาไปเสี่ยงโชคแล้วรวยกันนะคะแล้วก็พี่ชัยก็อายค่ะนะคะว่าด้วยเดชอำนาจบารมีรวมถึงโชคลาภวาสนาการเงินด้วยนะคะส่วนอันนี้ค่ะ หินถูกหวยนะคะ แทงเฉียดไปเฉียดมาลองเอาหินถูกหวยไปช่วยนะคะแล้วก็ตรงกลางจะมีหินไพไลท์ก็จะช่วยในเรื่องของการดูดซับดูดโชคลาภเนอะจะไปเอาเงินเขาเขาก็มีของดีอ่ะ <laughs> เราก็ต้องดูดมาจวบจวบจวบมาซะนะแล้วก็ ปีเสียเปลี่ยนสีจะเป็นแนวทางว่าเราจะเล่นเยอะเล่นน้อยดีนะตัวนี้จะเปลี่ยนสีถ้ามีโชคลาภก้อนใหญ่มันจะเป็นสีแดงหรือสีชมพูนะคะแล้วก็นี่ค่ะหยกน้ำผึ้งว่าด้วยการเงินหมุนเวียนการเงินที่ดีนะคะแล้วก็มีปีเสียคู่หมายถึงความรักที่สมบูรณ์โชคลาภการเงินที่สมบูรณ์นะคะอ่ะ หนึ่งเส้นจะได้ VP ของจันต่าย5งวดได้ส่วนลด 50% ได้สูตร1ฟรี1สูตรค่ะถ้าเป็น3เส้นนะคะจะได้ส่วนลด 50% นะคะได้ VP 15 งวดนะคะได้ส่วนลดอีก 50% ได้สูตร1และสูตร2ค่ะนะคะเอาเป็นแนวทางในการเลือกเล่นเลือกซื้อเนาะนะคะโอเคนะคะเรามาดูผลงานอันโดดเด่นกันดีกว่า เอาเลขดับบนก่อนละกัน นะคะจะได้จบไป เนาะเลขดับบนงวดนี้ออก63ค่ะเรามาสแกนดูกันนะคะว่า63มาหรือไม่ตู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 นั่นบ่งบอกเลยค่ะดับบนของเราเอาอยู่นี่นะคะ ขออนุญาตวางละ ต่อไปค่ะเลขทักษาพารวยเดี๋ยวก่อนละกัน เอาพุ่มเพชรก่อน <laughs> ทำไมอ่ะ อันน่า พุ่มเพชรเนาะ อ่ะวันนี้ค่ะ อาจารย์ให้เด่นคือ318นะคะอาจารย์บอกว่า3อะไร3663แล้วงวดนี้ออก3ตัวเลยค่ะ863 2ตัว63โอ้โห โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นงวดนี้ออกอะไรตามคลิปไปเลยนะคะ แล้วก็ ราศีไม่ใช่ทักษะพารวยค่ะ เป็นช่วงทักษะช่วงหนึ่งที่ นำเอาความภาคภูมิใจให้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่า เราจะสังเกตเห็นว่าเลขมันเข้านะคะแล้วก็บอกได้เลยว่าคุณสามารถเอาไปเล่นหวยลาวหวยฮานอยหวยอะไรได้ในวันนั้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 น อาจารย์สังเกตโอ้มันเข้าหลายรอบแล้วนะเนี่ย <laughs> แต่อาจารย์ไม่ได้เล่นนะอาจารย์แค่เป็นแนวทางให้เฉยๆนะคะ นะแล้วก็ในส่วนของรัฐบาลค่ะ36ในส่วนธกสค่ะ49ในส่วนของออมสินค่ะ55เราไม่รู้จำไม่ได้แล้ว <laughs> เนาะแต่เข้าอาจารย์บอกโอ้โหมันเข้าดีจังเลยเนาะลองดูลองเป็นแนวทางดูแล้วกันนะคะ เนื่องจากว่าทักษะพารวยมีหลายท่าน <coughs> บ่นอดควรมาว่าหูย เลขมันเยอะไม่รู้จะเล่นตัวไหนอ่ะ สรุป อาจารย์ก็เลยทำคลิปใหม่ขึ้นมานะคะเรียกว่าคลิป สรุปว่ารวยค่ะ เลขสรุปว่ารวยค่ะนะคะอาจารย์ให้ 40 42 45 46 47 60 62 65 66 67 50 52 57ค่ะเอาไปเสี่ยงโชคกันแต่ถ้าอยากให้สรุปมากกว่านี้ เข้าไปอยู่ใน VP เลยค่ะนะจ๊ะ แคปหน้าจอเนาะ1 2 1 2 3 capture 1 2 3 capture 1 2 3 capture โอเคน่าจะพันเนาะขออนุญาตวางแล้วนะมันหนักไม่ใช่อะไรว่าจะใส่ป้ายใหม่แล้วทำไม่ทัน ไม่คิดจะทำด้วยอยู่ๆก็คิดเอง <laughs> อ่ะโอเคค่ะ เนาะ ก็ เป็นการเปิดตัวของคลิป สรุปว่ารวยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบหน้าสรุปว่ารวยจะรวยจริงไหมอันแน่นะคะประมาณนั้นแล้วก็ขอขอบคุณกับกลุ่มFC ทั้งหลายนะคะที่เข้ามาthank you นะคะแสดงความ congratulation ใส่อาจารย์นะคะก็คือเป็นโล่ นวราชนะคะซึ่ง ในกลุ่มของโหราศาสตร์มีอาจารย์เพียงคนเดียว <laughs> เขินมากเลยเนาะประมาณนั้นนะคะแล้วก็มีคนดังหลายๆคนที่เข้าไปในรายการเข้าไปรับโล่ด้วยมีมิส เอเชีย ยูนิเวอร์แซลด้วยนะคะเป็นนางงามนะคะแต่เผอิญวันนั้นไม่มาอดเลยนั่งใกล้ๆด้วย <laughs> นะคะเสียดายเนอะนั่งประกบดาราคนดังนะคะประมาณนั้นรู้สึกเป็นเปย์ <coughs> นะคะขอบคุณสำหรับรางวัลนะคะแล้วก็ ส่วนโล่อาจารย์ลืมไว้อยู่ที่อื่น <laughs> ไม่ได้เอามาก็อันนี้ละกันเนอะนะคะก็ต้องขอบคุณกับรางวัลต่างๆที่เข้ามานะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับความรักความห่วงใยทุกๆคนเลยค่ะรอบนี้ก็แสดงความดีใจกับกลุ่มของ Facebook ด้วยค่ะนะคะให้เป็นค่าขนมไปเนาะก็ถูกรวยกันนะคะ63เต็มๆค่ะแล้วก็กลุ่มของ VP ก็63เช่นเดียวกันงวดนี้อาจารย์ถูกเต็มเยอะด้วยนะคะแล้วก็ เนาะ แล้วก็ราศีถูกหวยค่ะอาจารย์ให้อยู่ในราศีมิถุนค่ะ63เต็มๆเช่นเดียวกันเนาะ อาจารย์มาอธิบายในส่วนของ สูตร1กับสูตร2ก่อนนะคะสูตร1จะเป็นแนวตั้งสูตร2จะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะสูตร1สูตร2ต่างกันอย่างไรสูตร1เบิ้ลหาไม่นะเพราะอะไรเอาไม่อยู่นะคะแต่ถ้าเป็นสูตร2ล่ะไม่หวั่นแม้วันมาม่า จะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่นะคะบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะคะว่าอย่างนั้นแล้วเข้าอย่างจริงจังด้วยนะคะถ้าไม่เบิ้ลไม่หามดูสูตร1พอค่ะเพราะตัวเลขมันน้อยเพราะใน1ล็อกจะมีประมาณ10ถึง15ตัวและ15ตัวมีแค่แถวเดียวแถวล็อก7นะคะแต่ถ้า <coughs> สูตร2อะค่ะตัวเลขมันจะเยอะแต่มันเหมาะกับพวกเลขเบิ้ลเลขหามเราจะรู้ได้ไงจะเบิ้ลหามก็เช่นหวยสัญจร วันพระอย่างเงี้ยค่ะหวยวันอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น <laughs> นะจ๊ะวันนี้กลุ่ม VIP ก็รวยกันค่ะเพราะว่าเขาเอาเลขเด่นเลข3ที่อาจารย์บอกเด่น3วันนี้ตัวเดียวนะเด่น3ไปดูที่ล็อก3ลากลงมา3 8 6ป้าพ่อคุณแม่คุณรวยกันสบันหันแหลกเลยเนาะนะคะ ก็ดูเป็นไอไลน์เป็นแนวทางเนาะแต่ถ้าเป็นสูตร2ก็ดูล็อก3มันออก368นะคะประมาณนั้น เนาะ ส่วนของเลขเด็ดตาทิพย์ค่ะบอกได้เลยว่าโอ้โหจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วค่ะเพราะว่าอาจารย์ค่อนข้างจะมั่นใจเลข8อยู่นะคะแล้วก็งวดนี้ไปออก863อาจารย์ก็จัดเอา8เนี่ยไปอยู่ในหลักร้อยนะคะเลขวินเนาะเอาไปอยู่ที่หลักร้อยนะคะแล้วอาจารย์ก็เล่นลวดเลข3663นะคะประมาณนั้นก็เลยออก863 2ตัวบน3663นะคะ2ตัวล่าง1221อาจารย์พูดอย่างนี้จริงค่ะไม่เชื่อไปดูเอาเลขเด่นก็คือเลขวิ่งนั่นแหละนะคะเลขวินก็คือเลขที่ไปจับคู่นะคะเด่น3เอา3 6อย่างนี้นะคะบอกได้เลยว่าป๊าดรวยกันสนั่นเชียว <laughs> รวยกันไม่ได้ยินเลยเงียบกริบเลยไม่เห็นมีใครบอกหนูรวยหนูรวยเลยนะในกลุ่ม Facebook อะค่ะเนาะมีแต่ thank you ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ก็ดีใจนะถ้าหลายๆคนรวยอะนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็กลุ่ม VIP ก็โอ้โหรวยสนั่นเลยดีใจจริงๆค่ะวันนี้อาจารย์ก็อิ่มหนำสำราญไปถูก3ตัวบน2ตัวบนเนาะก็ดีใจนะคะประมาณนั้นเนาะ <coughs> อ่ะนะคะรอบนี้ล่ะเป็นอย่างไรอ่ะเรามาดูเลขกัน นะคะ งวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์ค่อนข้างจะมั่นใจเลข4แต่4ไม่มา มั่นใจเลข3กับ4แต่4ไม่มามา3นะคะวันนี้อาจารย์ยังแน่นมั่นใจอยู่ว่า4น่าจะยังอยู่4น่าจะยังอยู่ นะคะ4อาจารย์เลยให้เด่น4 6 5 4 6 5นะคะ4อะไร4 6 4 5 4 0 4 7 4 3 4 1 6อะไร6 4 6 5 6 0 6 7 6 3 6 1 5อะไร5 0 5 7 5 3แล้วก็51นะคะลองเอาจับคู่เอาเนาะนะคะขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆเนาะบางท่านบอกว่าอาจารย์ขอเลขที่เป็น เขาเรียก <coughs> เลขอะไรอะนางฟ้า <laughs> นะคะก็จัดสมนาคุณให้ไปเลยแล้วกันค่ะ เลขนางสาวไทยค่ะเลข4นะคะเลข4ค่ะนางสาวไทยอาจารย์มั่นใจว่า 4น่าจะมานะคะแล้วเลขรองนางสาวไทยอาจารย์ก็เลยคิดว่า6น่าจะยังอยู่ นะคะ6น่าจะยังอยู่เนาะเพราะว่าดาวย้ายยังไงมันก็ต้องให้อิทธิพลอยู่นะคะ4กับ6ให้ระวังด้วยนะคะเยี่ยมนั้นเลยละอาจารย์ นะคะลองเอาจับคู่เอานะคะขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆเนาะนะคะเอาแคปหน้าจอไปค่ะ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจออาจารย์ว่าน่าจะทันนะขออนุญาตวางแล้วนะ นะคะปีใหม่แล้วค่ะนะคะก็ขอให้คุณทุกคนขับรถ นะคะด้วยความปลอดภัยนะคะเดินทาง ปลอดภัยนะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ช่วงนี้โควิดระบาดคนตายเป็นพันๆคนไม่แต่อาจารย์มองแล้วน่าจะเป็นหมื่นแล้วแหละเพียงแต่เขาปิดหรือเปล่าอาจารย์ก็ไม่รู้นะประมาณนั้นดูแลสุขภาพเยอะๆปิดแมสได้ให้ปิดนะคะเพราะว่าดูท่าทางมันน่ากลัวอยู่นะและ เป็นโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่ค่อนข้างรุนแรง นะคะรุนแรงไงคือเจอเป็นปุ๊บตายปั๊บเลย นะคะประมาณนั้นไม่เหมือนโควิดรุ่นเก่ายังต้องมี7วันนะรุ่นใหม่เนี่ยตายปั๊บเลย <laughs> ไม่ให้โอกาสรักษาเลย นะให้ระวังตัวเยอะๆนะเป็นห่วงจริงๆค่ะแล้วก็ หายไวๆเจ็บ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายนะสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็อากาศเปลี่ยนมากนะคะระวังเรื่องของไข้หวัดนะคะสุขภาพอะไรต่างๆให้ระวังให้เยอะๆนะคะประมาณนั้นขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะปีใหม่แล้วปีใหม่ฟ้าใหม่ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆไม่รวยไม่เลิกค่ะนะคะตามสโลแกนของเราเลยค่ะ เก่งสวยและรวยมากนะคะขอให้ทุกคนรวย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 จนถึงที่สุดของที่สุดเลยค่ะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะสิ่งที่น่าห่วงเศรษฐกิจปีหน้าย่ำแย่นะคะให้ระวังเรื่องของกระเป๋าเงินกระเป๋าใน เงินในกระเป๋า <laughs> ในกระเป๋าในเงินเงินในกระเป๋านะคะให้มากๆนะคะใช้จ่ายให้คิดแต่ไตร่ตรองอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะคะเพราะว่ายังไม่ใช่ยุคของฟุ่มเฟือง <laughs> ไปแล้วลิ้น ไม่ไหวเลยนะขอให้ร่ำรวยค่ะไม่ได้อยู่ในยุคที่เราจะสุขสบายได้เต็มที่นะคะเก็บหอมรอมริบใช้เงินให้อย่างรอบคอบให้มากที่สุดค่ะปีใหม่ฟ้าใหม่ขอให้ทุกคนรวยรวยเฮงๆนะคะมีโชคลาภมีการเงินที่ดีนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาค่ะขอให้มีความสุขมากๆค่ะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์วันนี้บายนะคะแล้วฝากช่องของสรุปว่ารวยด้วยนะคะรับรองว่ารวยค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย